สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยทางช่องของเรานะคะ ก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับปีศาจในตัวคุณค่ะ หรือว่าด้านมืดที่อยู่ในจิตใจของคุณมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเริ่มรับชมหรือรับฟังกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครนะคะ เพียงแต่ถ้าลองทำแบบทดสอบอันนี้แล้วนะคะ แล้วเรารู้ว่าปีศาจในตัวเราหรือว่าด้านมืดในตัวเราเนี่ยคืออะไรเนี่ย เราจะได้นำมาปรับปรุงนะคะ จะได้ใช้สติควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็ทำให้ด้านมืดของเราเนี่ยมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีรวมๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จึงทำคลิปนี้ออกมานะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ในมุมมืดอีกมุมนึงนะคะ อาจจะเป็นมุมเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของคุณนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบอันนี้กันค่ะ สำหรับแบบทดสอบที่ชื่อว่า ปีศาจในตัวคุณคืออะไรค่ะ สำหรับวิธีการเล่นง่ายมากเลยนะคะ วันนี้ให้ทุกคนลองจินตนาการนะคะ ว่าวิธีการฆ่าแบบไหนค่ะ ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ซึ่งวิธีการฆ่าในวันนี้นะคะ เรามีมาให้ทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันค่ะ วิธีการแรกนะคะ ก็คือ หนึ่ง แขวนคอค่ะ สอง เคียวยมทูตค่ะ สาม กิโยตินค่ะ สี่ เดธโน้ตค่ะ ห้า ตุ๊กตาวูดูค่ะ เดี๋ยวคุณลองเลือกกันดูนะคะว่าวิธีการฆ่าแบบไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุดค่ะ ค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะวิธีการฆ่าที่น่าดึงดูดใจของคุณเนี่ยปลุกปีศาจตัวไหนในตัวคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนที่เลือกการแขวนคอค่ะ เขาบอกว่าคนที่เลือกวิธีการฆ่าด้วยการแขวนคอนะคะ ด้านร้ายหรือว่าปีศาจในตัวคุณก็คือความเห็นแก่ตัวค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่ได้นะคะ คุณเนี่ยมักจะไม่ชอบที่จะใช้ของร่วมกับใครค่ะ ไปจนถึงนะคะ เรื่องบางเรื่องนะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีส่วนที่ได้ประโยชน์นะคะ คุณก็ไม่ค่อยอยากที่จะช่วยเหลือใครค่ะ แล้วก็เป็นไปได้อีกนะคะ ว่าบางทีเนี่ยคุณก็มีอาการที่ขี้งกขี้หวงค่ะ ในบางสิ่งบางอย่าง ร่วมด้วยอย่างเช่นการงกเงินหวงของเป็นต้นค่ะ และคุณก็ยังมีด้านมืดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคุณมักจะชอบโยนความผิดค่ะให้กับบุคคลอื่นนะคะ เรียกว่าหนีความผิดของตัวเอง หนีความรับผิดชอบของตัวเองนะคะ ก็เลยเป็นคนที่มีปีศาจอยู่ในตัวเองก็คือความเห็นแก่ตัวค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับคนที่เลือกวิธีการฆ่าด้วยเคียวยมทูตค่ะ เขาบอกว่าปีศาจในตัวคุณนะคะ หรือด้านร้ายของคุณก็คือความดื้อความหัวรั้น ความไม่ค่อยฟังใครค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นของคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อรั้นนะคะ มีความคิดที่อยากจะทำอะไรแล้วก็ต่อให้มีใครมาห้ามนะคะ ก็ไม่มีทางล้มเลิกความคิดแล้วก็ความตั้งใจนั้นได้ง่ายๆค่ะ คุณจะทำไปเรื่อยๆ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเลิกทำสิ่งสิ่งนั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีความดันทุรังสูงมากทีเดียวค่ะ และในด้านมืดอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณเป็นคนที่หน้ามืดขั้นสุดเลยค่ะ คือพร้อมที่จะแลกทุกอย่างนะคะ เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ แม้กระทั่งยอมทิ้งนะคะ หรือยอมหักหลังคนที่รักคุณมากที่สุดด้วยค่ะ สำหรับคนที่เลือกใช้วิธีการฆ่าโดยการกิโยตินนะคะด้านร้ายหรือว่าปีศาจในตัวคุณนะคะ ก็คือความขี้อิจฉาค่ะ คุณเป็นคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมนะคะ ที่ต้องมีการแข่งขันไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงต้องมีคนที่ได้ดีกว่าคุณเนี่ยอยู่รอบๆตัวนะคะ แล้วคุณก็มักจะรู้สึกว่าหงุดหงิดค่ะ แล้วก็มีความอยากได้อยากมีไปพร้อมๆกันนะคะ จึงพยายามที่จะยกระดับชีวิตนะคะ แล้วก็ไขว่คว้าหาสิ่งที่ต้องการนะคะ ถ้ามองในแง่ดีนะคะ ก็คือคุณมีแรงขับเคลื่อนให้กับชีวิตของตัวเองดีขึ้นค่ะ แล้วด้านมืดอีกด้านหนึ่งนะคะ ของคุณก็คือเวลาที่คุณเข้าสู่โหมดริษยาเมื่อไหร่นะคะ คุณพร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นค่ะ อาจจะถึงขั้นกลั่นแกล้งนะคะ ไปจนถึงกดขี่ข่มเหงคนที่มีความสามารถด้อยกว่าคุณค่ะ ไม่ว่าจะด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เลือกการฆ่าด้วยสมุด Death Note ค่ะ เขาบอกว่าด้านร้ายนะคะ หรือว่าปีศาจในตัวคุณก็คือปากคุณนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ขาดความเกรงใจคนอื่นไปสักหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณน่ะเวลาที่คุณพูดออกมานะคะ จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ มันมักจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างระคายหูของคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถในการพูดจาที่ทำให้คนอื่นหงุดหงิดค่ะ ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณตั้งใจที่จะด่าหรือว่าพูดจาว่าร้ายใครแล้วแล้วก็นะคะ คนนั้นเนี่ยถึงขั้นกระอักเลือดได้ทีเดียวนะคะ เรียกว่าเจ็บกว่าโดนมีดแทงอีกนะคะ ถ้าหากโดนคุณด่านะคะสำหรับด้านมืดอีกด้านหนึ่งของคุณก็คือเวลาที่คุณเข้าสู่โหมดหัวร้อนนะคะ คุณมักจะพูดจาหยาบคายค่ะ แล้วก็พูดให้ร้ายคนอื่นได้ด้วยนะ และถ้าหากว่าพูดด้วยปากอย่างเดียวแล้วเนี่ยไม่สะใจนะคะ อาจจะมีการลงไม้ลงมือด้วยนะ ขว้างปาข้าวของอันนี้ต้องระวังนะคะ สำหรับคนที่เลือกการฆ่าโดยใช้ตุ๊กตาวูดูค่ะ ด้านร้ายหรือว่าปีศาจในตัวคุณนะคะ ก็คือความฉลาดแกมโกงค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบโกหกค่ะ ชอบหมกเม็ดนะคะ คุณมักจะเอาตัวรอดด้วยวิธีการแล้วก็ไหวพริบของตัวคุณเองค่ะ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยใสสะอาดก็ตามทีนะคะ เพราะคุณเชื่อว่าชัยชนะนะคะ มักได้มาด้วยวิธีการใดก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่เกี่ยงวิธีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ด้านมืดของคุณเนี่ยมีนิสัยที่ชอบโกหก หรือว่าพูดแต่พูดไม่หมดค่ะ เพื่อที่จะเอาตัวรอดนะคะ และด้านมืดของคุณอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่เหมือนพวกนักต้มตุ๋นนะคะ มีความสามารถในการพูดในการโกหก หลอกลวงให้คนอื่นสามารถเชื่อคุณได้นะคะ เชื่อในคำพูดของคุณน่ะ แล้วคุณเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ฉลาดแต่ว่าติดแกมโกงเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้ล้อหลอกคนให้เชื่อใจคุณหรือว่าติดกับคุณได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรเอาความฉลาดที่คุณมีเนี่ยไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์จะดีกว่านะคะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับแบบทดสอบปีศาจตัวไหนที่ซ่อนอยู่ในใจคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าหากคุณรู้แล้วว่าปีศาจในจิตใจคุณคืออะไรนะคะ พยายามฝังมันเอาไว้ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะคะ อย่าปล่อยให้มันออกมาพบเจอกับคนทั่วไปเยอะมากนักนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลืนกินชีวิตคุณได้ค่ะควรจะฝังมันลงไปลึกๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้มันได้ออกมาทำลายชีวิตของคุณ แล้วก็ชีวิตของคนรอบข้างคุณนะคะ เมื่อคุณทำแบบทดสอบจนรู้แล้วว่าปีศาจในตัวคุณ หรือว่าด้านมืดในตัวคุณคืออะไรเนี่ย คุณก็จะต้องใช้สตินะคะ ใช้เหตุผลในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้มันออกมาทำร้ายใครได้นะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าหากเรามีสตินะคะ เราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารู้แล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมทุกการรับฟังเลยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ